สวัสดีครับผมทาโตะเกมเมอร์นะครับวันนี้จะมา unbox เกมเกมหนึ่งนะครับ สั่งมาจากร้าน Art and Gun มาบุญครองชั้น 6 นะครับ ช่วงนี้ร้านเปิดแล้วนะ ช่วงนี้ใครไปเดินห้างก็แวะเวียนไปที่ร้านได้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งเกมไปอีกเกมหนึ่ง อ่ะมาดูเกมนี้ก่อน อันนี้เป็นเกมใน Nintendo Switch นะครับ ว่าเป็นไปได้อย่างคืนนี้จะ stream เฮ้ยเดี๋ยว ตกใจ รู้ว่าคุณโจเขาแถมกระป๋องกระเป๋า อ๋อ แถมถุงพลาสติกใส่ครับ เดี๋ยวนะว่าต้องให้แถมอย่างนี้มาทำไมเนี่ย คือให้เอาเกมมาใส่ถุงอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว คือเขาให้อย่างเงี้ยเนี่ยนะ <laughs> คือให้ถุงมาใบหนึ่งแล้วก็เกมต่างหากถ้า เออ พี่ถ้าพี่ฟังถ้าพี่ดูผมอยู่ ขออย่างนะพี่ พี่ไม่ต้องให้ถุงผมมาก็ได้ แต่ก็ดีครับจะได้เอาเก็บถุงไปใส่ขยะนะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีถุงแล้วเนาะ ช่วงนี้เขารักโลกร้อนกัน โอเค นี่ Nintendo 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 เออ ถูกแล้ว <laughs> ซีลมาซะดีแต่เรา บีบซะกล่องบิ่นเลย นะครับ ก็นี่ครับ Xenoblade Chronicles นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเซตพิเศษนะครับ Definitive Works Set I Ensemble Pro Definitive นะด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ นะ มันบิ่นนิดหน่อยไม่เป็นไรเนอะ ซึ่งในนี้ก็จะมีแผ่นนะครับ <laughs> แผ่นปก ตอนแรกผมนึกว่าภาค2แล้วก็มี Xenoblade Chronicle Live the Art Xenoblade คืออะไรอ่ะ วาดรูปให้ดูเหรอ
อาจจะเป็น art ของตัวเกมหรือเปล่า
อันนี้บอกว่าเป็นแบบเล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก FRES แต่ไม่เป็นไรตอนเล่นเราก็คงเล่นภาษาอังกฤษ เป็นแบบชีนนะครับ เออ เกมนี้ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยนะ ภาษา language อ่านไม่ออกอะ ภาษาอะไรอย่างวะ <laughs> เดี๋ยวฝรั่งเศสหรืออะไรเนี่ย ใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อย แต่ก่อนอื่นแกะก่อน แกะ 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 ไม่มีเล็บอะ ไม่เป็นไรออกแล้ว โอ้ย ผมไม่ชอบเลยกล่องที่แบบ มันต้องมีกาวเหนียวๆอย่างเงี้ย มันทำให้กล่องมันมี damage แต่เป็นไปได้ถ้าผมแกะก็คือผมจะเอามันออกไปเลย เอามันออกไป เพราะว่าถ้าเกิดเก็บเอาไว้เห็นไหมครับ มันเป็นกาวเหนียวๆแล้วมันก็จะเก็บคราบเอาไว้ครับ แล้วเราก็อย่างนี้ นะ มันเหนียวหนึบหนับมากเลย เหมือนเป็นนึบนึบนับนับ <laughs> เดี๋ยว โอ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตทำเป็นคลิปวิดีโออัดแล้วค่อยขึ้นไลฟ์นะ ผมจะได้เข้ามาตอบคำถามเพื่อนๆได้ทัน ใครมีอะไรสงสัยถามได้เลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เป็นเล่ม
คือดูข้างในดิ มันเป็นกล่องกระดาษที่แบบแบ่งเป็นบล็อกๆเอาไว้อะอย่างเงี้ย แล้วทำไมเราไม่เทออกมาก่อนแล้วค่อยนี้วะ <laughs> อันนี้คือแผ่นเกมนะครับ อันนี้แกะได้ โอ้ เฮ้ย คือคนเราผมซื้อชุดพิเศษทีไรนะ อยากบอกอย่างเดียว อยากบอกตรงๆนะว่า ถ้าจะเล่นเกมไม่เน้นสะสมอะไรก็ซื้อแค่เกมพอแล้ว ไม่ต้องมาซื้อแบบผมนะ เพราะว่าอันนี้ซื้อมานี่เกือบ 6,000 เลยนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อน <laughs> แต่ก็ต้องขอบคุณร้านคุณโจ คือ ก็พูดตรงๆนะ เวลาร้านเขาจะมีชุด limited มาแบบเนี้ย เขาก็จะมีแบบ ชุดพิเศษเพียงแค่ไม่กี่ชุด อย่างล่าสุดสั่งเกมเกมหนึ่งไป คุณทางร้านเขาบอกว่าเนี่ยผมต้องสั่ง ตลับเกมถึง100แผ่นเลยนะ ถึงจะมีชุดพิเศษมา อันนี้เป็น Xenoblade Chronicle นะครับ Definitive Work L Crew Definity ที่บอกว่าเขาแถมมาให้เมื่อกี้นี้นะ ให้ผมดูมันก็คือ Artwork นี่แหละ แกะ นี่ปกติเล่มอื่นเขาไม่ซีลนะ แปลกอันนี้ซีล ซีลไม่ว่าไม่ห่อด้วย ปกติเขาจะมีกระดาษห่ออีกทีนึง อันนี้ อ๋อ มัน อ๋อ อันนี้คืออันนี้เหรอ คืออย่างนี้เนี่ยนะ แล้วคลิปผมตลกอย่างนะ มี inbox แล้วก็จะมีแบบ ไม่ใช่เขาเรียกว่านะ unbox แล้วก็มี inbox <laughs> เดี๋ยวจะใส่แผ่นให้ดู อันนี้ยังไง อันนี้คงไม่ได้ อันนี้แล้วเนอะ ก็คงเดี๋ยวใส่ไปเหมือนเดิม แล้วก็ยังไงวะ มันอยู่ยังไงของมันเนี่ย อยู่อย่างนี้เนาะ เวลาใครเก็บได้เก็บเป็น นี่เขาใส่อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะใส่เข้าไปในนี้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผม unbox ได้ไม่สวยเลยรอบนี้ ขอโทษนะ อันนี้ทิ้ง ปกติก็ใช้มีดแต่ผมชอบใช้กุญแจบ้านเพราะผมรู้สึกมัน safe ไอ้พวกนี้มากสุด เราแกะออกให้หน่อยสิ
อืม
แกะตรงหัว มันแกะตรงหัว ต่อมาเรามาดู artbook กันนะครับ เวลาผม unbox ที่ไรนะ ผม spoil artbook ตลอดเลยนะ และ spoil ทุกหน้าด้วย เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณภาพที่ผมถ่ายไป 4K 60 fps เนี่ย ยังไงยังไง เวลาเอาไปลงเนี่ย มันก็มองไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ โอ้ ทำไมต้องไปถ่ายก้นพระเอกวะ <laughs> เดี๋ยว ชื่ออะไรอ่ะ ฮัก ชัก
ชัก
พระเอกชื่อชัก <laughs> นางเอกอย่าชื่อว่าวนะ ขอร้อง <laughs> โอ้ยเท่อะ เฮ้ยมีชุดว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มันคนละคนนี่ เอ้ย คนเดียวกัน ทำไมวาดคนละหน้าเลยอ่ะ อันนี้หน้าลุง อันนี้หน้าเด็ก ทำเป็นคนละหมอเหรอ มีชุดชนเผ่า เฮ้ย ชุดสบายสบาย ชุดเครื่องทหาร
ชุดทั้งหมดในเกมนั่นแหละมั้งเนี่ย
มองเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่มันต้องไฟแบบนี้ มืดไหม โทษนะ กล้องมันสว่างมากเลยอะ
อืม
ต้องขอบคุณ iPhone 11 ครับที่ ทีมคุกเขาผลิตขึ้นมาแล้วแบบ นะ มันชัด กลายเป็นว่าถ่ายที่มืดแล้วชัดครับ ฟอร่า อ๋อ ตกใจ ชักกับฟอร่า โอเค ไม่มีอะไรที่มันดูหยาบคาย
ไม่ควรจะออกช่อง
เอ๊ะ แต่ตอนเราดู spoil นี่นางเอกตายไม่ใช่เหรอ โผล่มาก็ตายเลย หรือว่าเธอเกิดใหม่ไปเป็นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเล่นเกมก่อนแล้วกัน คือผมยังไม่เคยเล่นภาค Wii U มีเครื่อง Wii U แต่ไม่เล่น เอ้า เลน ชื่อเลนว่า โอ้โห เท่อะ
ก็เพื่อนพระเอกนี่
น่าจะเรียกว่าพระรองมั้ง เฮ้ย ภาคนี้ตัวละคร artist ดีอ่ะ อันนี้ชุดเหมือนใน Final เลยอ่ะ อ๋อ ใส่กางเกงเนอะ ตกใจ คงไม่เหมือน Death Stranding นะโผล่มาแล้วเจอพระเอกอาบน้ำ แล้วก็นี่ชุด น่าจะเป็นนางรองนะครับ ชาร่า ชาร่า เฮดชาร่า ไม่ใช่ละ เห็นแล้วนึกถึงอ้ำ อ้ำพัชราชา อัชราภา อันชราภาเนี่ย มันไม่เกี่ยวนี่ชาร่า โห ชุด คือตาผมมองกล้องน่ะเห็นนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมปิดไฟระดับนี้แล้วตอนอัดวิดีโอมามันเห็นไหม แต่อย่างน้อยมันก็ลดแสงสะท้อนไปได้อะครับ เดี๋ยวขอไปปิดไฟครัวแป๊บนึง หรือว่าไฟครัวนี้โอแล้ว เอ้ย โอ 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 ไม่สะท้อน ไม่สะท้อน ต่อมาดันแบนครับ เหมือนเป็นหนึ่ง
ดันบัน
ฮะ
ดันบันหรือเปล่าไม่น่าใช่ดันแบนนะ
ดันบันเหรอ
ดันบาน
เออ นึกถึงขนมบันในนั่นเลยอะ ขนมมาเลเซียที่เป็นโรยๆน้ำตาล ขนมปังโรยน้ำตาล นี่ถ้าซื้อ art book ของ Animal Crossing ได้อยากมาทำอย่างนี้เหมือนกันนะ มีคนทำแล้ว ขอกระดาษ
กล่องไม่ใช่เหรอ
อ๋อวาง มองเห็นไหม โอ้ย เห็น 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 อันนี้ชื่อมีเลีย นัทมีเลียใช่ไหม <laughs> โอ้ มากันทั้งสวนเลยมั้งเนี่ย <laughs> มีปีกด้วยอ่ะ
ศัพท์อังกฤษไม่แน่ใจอ่านมีเรียหรือเมเรีย
ไม่ใช่มาเลเรียนะ <laughs> ไข้มาลาเรีย
เม
ที่โดนยุงกัด มัน MARIA ใช่ไหมเดี๋ยวขอ
เมื่อกี้ ME ไม่ใช่เหรอ
อันหลังอะเลียแน่นอน
แต่อันหน้าอ่านได้สองอย่าง
<laughs> มีเม E E ออก A เนอะ
มาเรียเมเรียอ่านได้มันหลายอย่างแหละแล้วแต่สไตล์
เพราะถ้า MA มาเรีย แต่ถ้าเกิด ME เมมีเลีย หรือเปล่า เออช่างมันเถอะอย่าไปฟังในเกมแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไว้ stream อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้แต่ชุดเธอเยอะเหลือเกิน
มันอยู่ที่สไตล์ของภาษาด้วย
เจอเคโมะแล้วลิกิเป็นสูตรสำเร็จของเกมญี่ปุ่นนะก็จะมีเคโมะมีโชตะ มีโลลินะครับ แล้วก็มีสาวแว่น แต่พัก เอ๊ะ ไม่เห็นสาวแว่นเลยอ่ะ โอ้โห ชุด อุ้ย เป็นแมวเหรอ เป็นแมวถังแก๊สเนี่ยนะ <laughs> อ้วนตุ้ยเลย <laughs> อันนี้คืออะไรปีกน้องเขาเหรอ นกมีหูหนูมีปีกเกมนี้แมวมีปีก โอ้ค้อน เหมือนดอกไม้กินคน สับปะรด <laughs> เออก็ว่าอยู่มันเหมือนเลยวะดีไซน์น้องอ้วนเหมือนสับปะรดนี่เอง <laughs> มีชุดสับปะรดด้วย มีโอ้โหมีชุดเม่นด้วยอ่ะชุดหนาม เฮ้ยเอาจริงดิ แต่โทษนะทำไมภาพอาร์ตมันซ้ำเยอะจังอ๋อสับปะรดหลายสีเม่นหลายสี
เป็นโครมา
ไทเลปะ
ไทเรีย ไทเร
ไม่น่าจะออกเลียเพราะว่า ไอเมื่อกี้ IA ใช่ป่ะ IA มันออกเอีย
ไอเอ
EA ไม่รู้มันออกเป็นอะไร
ไทเรีย
นึกถึง EA Sport <laughs> เอ้ามีเวอร์ชันผู้หญิงด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวกันปะ
<coughs>
ไม่ใช่คนละคนมันไม่มีอะไรขั้นนะเขาพิมพ์ผิดปะเนี่ย ไม่ผิดนะทำไมจู่ๆก็มาโผล่เป็นน้องผู้หญิงตัวนี้ล่ะน่าจะเป็น NPC ในเกมแล้วอาจจะเป็นตัวไม่สำคัญหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวร้ายแล้วมั้งอันนี้ชื่อคิโนะ นึกถึงร้านหนังสือคิโนะคุนิยะที่ผมชอบไปซื้อ art book ที่นั่น แล้วก็ เอลวิสใช่ปะอันวิสมั้ง AL อ่ะน่าจะอันวิสอันนี้ลุงชื่อดิกสัน อันนี้ มัมคาตัวร้ายนี่เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันอยู่ตอนแรกฉากเปิดไม่ใช่หรอมันกลายเป็นตัวร้ายล่ะแต่หน้ามันก็ดูเป็นตัวร้ายนะ อันนี้กาโด นึกถึงไอ้อันนี้เพลงกาโวกาโว <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยนะออตทารอน โอเค12นาทีละ
อืม
แล้วก็จูจู จูจู จูจูก็หายไลน์ไม่ตอบอ่ะอันนี้โซเลียน แล้วก็ ยูเมียยูเม MEA นี่โลโก้มันเหมือนบิลค่าไฟเลยว่ะ เอกริล วาเนีย วาเน ความจริงผมไม่ควรอ่านชื่อตัวละครพวกนี้เลยนะ น่าจะไปรอฟังในนั้นมากกว่า คาเรียน
จะหมดเล่มเมื่อไหร่เนี่ย
เมเนส โรลิเทีย แต่ก็ทั้งกล่องก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่แผ่นนี้กับเล่มนี้ <laughs> เนี่ยเหรอ
อืม
เกือบ 6,000 มันเป็นคำพูดที่ผมชอบบ่นแบบ ฮะ ซื้อมา บางกล่องซื้อมาก็เกือบหมื่นนะ แบบ ฮะ มีแค่เนี้ยนะ <laughs> เดี๋ยว
อืม
ลินาด้า
คงจะเป็นลิขสิทธิ์ภาพ
มิโค ไฮเอนเทีย แล้วก็เซนซ่า ว้าว มีสับปะรดเวอร์ชันลุงเนอะ ดันก้า โมเดลเดียวกันแต่เปลี่ยนแค่สี <laughs> ปันสเปกเตอร์ พอนสเปกเตอร์มั้ง โอเค อ๋อมีรหัสเลขด้วย 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 12 นะครับ ว้าว อะไรเนี่ยดูไม่ออก อันไหนหน้า อันไหนหัว อันไหนขา <laughs> เอเมมิส คืออะไรวะ ผมรู้สึกว่า ภาษามันเป็นเหมือนภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอะไรแถวแถวยุโรปสักอย่าง Creature Creatores เหรอ มังกร มังกรไม่มี อ๋อ อันนี้มีหน้า อันนี้ไม่หาหน้าไม่เจอ เจอแต่ลิ้น ตัวอะไรวะ กระตุย เอ้ย กระต่าย ไม่เห็นกระต่ายชอบเรียกกระตุยไม่เข้าใจ ตัวอะไรวะ ไม่มีชื่อ น่าจะเป็นสัตว์ใน เป็น monster ในเกมนะครับ โอ้ ไฮยีน่าก็มา อันนี้อะไรวะ แขนใหญ่ๆ วาย อันนี้เหมือนหนอน ไอ้นั่นเลยหนอนชาเขียวอะ แต่เป็นเวอร์ชันน่ากลัว อันนี้ปีศาจ คล้ายๆ อะไรวะในแร็กนาร็อก เหมือนคล้ายๆบาฟอเมตเหรอ อันนี้เหมือนนกฟีนิกซ์เลย น่าจะเป็นโซนสัตว์ประหลาด นะครับ โอ้ ไดโนเสาร์ก็มา รู้สึกตัวที่โหดสุดจะเป็นทีเล็กในเกม สมัยผมเล่น Xenoblade 2 อะ ไอตัวโหดสุดจะเป็นไดโนเสาร์ เมชอนเหรอ เมชอน ต้อง Google แล้วล่ะว่าแปลว่าอะไร ตอนนี้เริ่มงงแล้วล่ะ ว่าไอ้แผ่นที่ซื้อมาเนี่ย ประเทศอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มันเป็นภาษาที่มันอ่านไม่ออกอ่ะ
ไหนดู
เออ มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ่ะ เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน อ๋อ กล่องไม่มีอะไรครับ กล่องส่วนก็มันก็จะเป็นตลับอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปเสียบเนี่ยครับ มันจะเป็นแถบเมม ตลับเฉพาะเขา ซึ่งปกติผมก็ชอบแกะอันเนี้ยมาให้ดูกัน นะครับ ตอนนี้เริ่มเบื่ออาร์ตบุ๊กครับ ก็มาหันมาดูนี่แทน <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่คืนให้แล้วเดี๋ยวส่งให้ดูว่ามันคืออะไร แต่เชื่อได้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เพราะว่าคำที่เขียนมานี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลย เผลอๆถ้า แต่เดาว่าในเกมน่าจะมีเรื่องเมนูเป็นเดาว่าน่าจะเป็นพากย์เสียงอังกฤษแต่ภาษาเลือกไอ้ซับไตเติลนั้นเลือกได้หลายภาษา
แสงไฟไม่พออ่านไม่ออก
แป๊บนึงนะ ตอนนี้กล้องมือถือมันตาดีกว่าตามนุษย์แล้วอะ Metal Face ครับ
มนุษย์จะปวดตาซะหน่อย
เฟเซียแน
อืม
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องดูก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปในเกมก็รู้แล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง คงไม่เหมือน Final 15 นะที่ซื้อมาแล้วแบบมีแต่เกาหลีกับจีนนะ <laughs> ตอนนั้นเล่นคือนั่งนับ choice แล้วดู YouTube ตามชาวบ้านเขา แต่ตอนนั้นผมยังไม่เริ่ม stream ครับ ยังไม่ได้อัด ผมเพิ่งมาเริ่ม stream ตอนนู้น Final อะไรวะ อ๋อ Final 7 <laughs> เพิ่งออกไปเมื่อเดือนที่แล้ว Jet Face
นอมเดนสไทเน อาลาเลเวสน่าจะเป็นภาษารัสเซีย ถ้าดูจากตัวหยักที่อยู่ใต้ตัวหนังสือ
โยโบบู
น่าจะออกไปทางรัสเซีย
แสดงว่าไอ้คำที่อ่านนี่คือไม่น่าจะเป็นภาษาทางการเขาเนอะ ไม่แน่อาจจะเป็นภาษาเขาด้วย Face Nemesis เพราะว่าตอนที่ดู The Move เขา spoil ตอนแรกมา ภาษาตัวละครก็แปลกๆ Location หรือว่าคนออกแบบ Character Design จะเป็นคนประเทศนั้นๆ แล้วเขาก็ค่อยแบบเขียนภาษาประเทศเขาก่อน แล้วค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นได้ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าสัตว์เทพแล้วกัน ไททันดิ เออเขาเรียกว่าไททันสองตัวตีกันนะครับ แล้วเราก็จะไปอยู่เป็นแค่แบบ คล้ายๆเหมือนเป็นตัวอณูเล็กๆ ที่อยู่บนอาศัยอยู่ บนไททันเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในไททันนะครับ ว้าว สวย มันก็จะมีโซนน่ากลัวบ้าง โซนสวยงามบ้าง อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนที่อาศัยอยู่บนไททันนะครับ ซึ่งตอนแรกผมชอบคอนเซ็ปต์เขามากอันนี้ต้องเป็นแนวตั้งแหละ เดี๋ยวนะ คลิปมันเป็นแนวนอนเรามาถ่ายแนวตั้ง จะมองเห็นไหมอะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ อันไหนหน้าไหนหลังเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นแนวนอน นะครับ อย่างนี้นิดนึง โอเค น่ารักดีอ่ะ Weapon Object เวลาผมเปิดอันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะ ว่ามันจะ spoil เกม เพราะว่าเคยแบบพางฉากจบ <laughs> หมดกัน <laughs> อันนี้อาวุธครับ character design แบบยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว เฮ้ย มีอันนี้ด้วย ดูน้องน่าจะนุ่มน่าดูไม่น่าจะแข็ง เผื่อเกมนี้ดังขึ้นมามีคนคลั่งไคล้เอาไปทำคอสเพย์ได้เลยนะเนี่ย เอาไปแกะลายแล้วก็ไป make เป็นพวก อาวุธ ตัดชุดนู่นนั่นนี่ สมัยก่อนผมก็แต่งคอสเพย์นะ ก็สนุกดี ก็ไปซื้อผ้าพาหุรัดแล้วก็จ้างป้าแถวประตูน้ำตัดชุดให้อะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้ก็จะมีช่างฝีมือเยอะแยะมากมายครับ ให้เลือกหลากหลายกันเต็มไปหมด นะครับอ๋อแล้วก็จบฉากนี้ ต่อมาจะเป็น spoil เนื้อเรื่องแล้วนะครับ อันนี้ระวังหลบกันให้ดี ไม่ต้องหลบหรอก ไหนๆก็เปิดกันขนาดนี้ถ้าใครดูกันนะ storyboard ครับ จะเป็นเรื่องราวเนื้อเรื่องครับ เวลาใครจะทำเกมหรือว่าทำหนังทำละครเขาจะทำ storyboard แบบนี้ขึ้นมานะครับ ดูรู้เรื่องไหม เอ้ยเหมือนในฉาก opening เลย อ๋อ อาจารย์เขาก็วาดคร่าวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตผ่านแล้วกันนะ มันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญสักเท่าไหร่ ผมก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เขาไม่ได้เขียนบอกอะไรสักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดใครจะทำหนังทำละครทำอะไรอย่างเงี้ย เขียนเป็นเทคมาก่อน เสร็จแล้วก็มาวาดเป็นรูปทำเป็นเหมือนคล้ายๆการ์ตูน4ช่องแบบนี้ครับ อันนี้ก็ทำเป็น5ช่อง แล้วก็เขียนว่าฉากนี้เป็นอย่างนี้นะ ฉากนี้เป็นอย่างนี้นะ พระเอกอยู่มุมนี้นะ พระเอกเจอแบบนี้ทำแบบนี้นู่นนั่นนี่ มีวาดลนด้วย <laughs> น่าจะเป็นแบบ เพนลงเพนกล้องลงมา เวลาผมเสพสื่ออะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้ผมมีไอเดียในการทำนู่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยว อ๋อ <laughs> ตกกระจาย คือเขายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไง เกมนี้นี่ผมก็เสียวๆจริงเลย <laughs> บางฉากนี่มันอนาโตมีมากเลยนะ <laughs> และแล้วก็หมดแล้ว มีแค่นี้ ชอบถูกใจใช่กดแชร์ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละอย่างผมให้ตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ กับเกม Xenoblade Chronicles นะครับ เป็นภาค1 Remake Definitive Edition นะครับ ก็ผมว่าอันนี้คือเขาก็ remaster ภาพให้กับอัปเกรดเข้ากับช่วงยุค Nintendo Switch นะครับ หากใครชอบเกมแนวแบบภาพอนิเมะน่ารักน่ารักเนื้อเรื่องแบบมันๆน่าติดตามบูบูสู้ๆตีๆลุยๆแนว Final แนวเขาเรียกเกมแนวแล้ว นะ เป็นแนว MMO เลยมั้งประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วก็เกมแบบเป็น Open World ด้วยนะเกมเนี้ย
น่าจะ RPG นะ
map ใหญ่มากมอนโหดมอนเท่มาก
MMO
พระเอกตัวละครก็เป็นแนวอนิเมะดูสไตล์น่ารักเท่ๆ cool ๆนะครับ ในผมทาโตเกมเมอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทั้งกล่องก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ไปผมสัญญาเนอะว่าผมมี unbox แล้วผมก็ต้องมี inbox ดูซิมันจะเก็บกันยังไง ตลับเนี่ยผมเอาออกมาเลยนะ เพราะเดี๋ยวผมเอาไปเล่น แต่ว่า art book เนี่ยคงต้องเก็บนะครับ กลายเป็นว่าซื้อเกมแถม art book อย่างเงี้ยความจริง art book คิโนเล่นมา1,000 2,000แล้วนึกว่าแพงนะ เจอกล่องอันนี้เข้าไปอ่ะเกือบ6,000อ่ะ เราคิดว่าแพงไหมอ่ะ
มัน
<laughs> ความรู้สึกเราคืออะไรคือแบบไอ้เล่มเนี้ย6,000อ่ะ แต่มันก็คือคุณค่าทางจิตใจนะครับ ในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะดังหรือจะอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็นะคอยติดตามกันดูนะครับผมว่ามันคงไม่ว้าวว้าวว้าว <laughs> ไหล เดี๋ยวนะ มันต้องเอาอันนี้ลงไปก่อนหรือเปล่า ต้องหันอย่างนี้เนอะเพราะว่ามันมีสันตรงนี้อยู่ โอเค มันคงไม่ดังถึงขนาด Animal Crossing อะมั้งเกมอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ต้องเอาด้านนี้ใส่เข้าไป น่าจะหันอย่างนี้นะ หรือว่ามันต้องเอากระดาษนี้ออกมาก่อน ใส่อย่างนี้ โอเค นะครับ แต่ความจริงไม่อยากบอกเลยอะว่าการ unbox มันไม่ใช่การอวดรวยนะครับ <laughs> มันคือการเชิดชูคุณค่าสิ่งของที่เขาสร้างขึ้นมา การทำเกมไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่แบบ ง่ายๆหรือถูกๆนะ เขาต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์เลยมากมายนะครับงั้นก็ขอเป็นกำลังใจช่วยของเกมเกมนี้นะครับ Xenoblade Chronicles เพื่อนๆมี Nintendo Switch ก็อุดหนุนกันได้นะครับ แนะนำซื้อแค่เกมก็พอนะครับ หากมีเงินมีงบพอก็ซื้อชุดพิเศษก็ได้นะครับ ผมทาโตะเกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ